ว่างไว้เทิงไหนบ่ไปไปเทิงนะว่างแหงมันนะคุณแม่เทิงคุณแม่
ครับมื้อนี้มาขึ้นปลาบึกครับ ขึ้นปลาบึกไปปล่อย
ป้าหยา
ใส่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบโล
ป้าหยาคุณแม่มันเพี้ยนตม
เอาลงไปจับเอาอยู่ในน้ำเลยครับเอาผาลงไปสอนในน้ำเลย
มันจะบดเขาอยู่บ่
แม่นจับไว้แล้วเดียงมันมาใส่
ไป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 
จับต่ำๆครับจับต่ำๆมานี่ เอาน้ำออก
เอาขึ้นไปพุ่น มองแหงงับไปอีกแล้ว
เอาน้ำเอาน้ำออกก็จะได้น้ำมันไอ้นี่เพิ่งเอาตัวพี่
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
เอ้ย
ว่างก่อนนั่น
ไปว่าที่เราไปหมด
ว่างปูนนั่นนะว่างปูนนั่นนะ
บ่บ่บ่ว่างดอก ขึ้นไปเที่ยวอยู่เทิง
ที่น้ำออกที่น้ำมันก็มาเสียออก
บ้าวบ้าว
เอาน้ำบอกบัน
ลูกมันมัน
ตัวหน่อยตัวนี้
ของเลย
ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดจะสามสิบกว่าโลจังซั่น
เอาคุณเลย
อืมเอาหัน เอา ยังคุณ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 
แต่อันนี้ก็ ถ้าผ่านี่ก็โลกว่าแล้ว
จังหจังที่ได้มาเบิกเอามาเบิก ว่าท่านมีหมดแล้วว่าหันมาซาพวด
แต่บางทีเลี้ยงหันเพราะว่ามันมีก็บ่เลี้ยงแล้วมันเอาไปเดียวตัวสาม
ห้าสิบ
สี่สิบสี่
สิบโลสี่สิบโล
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้า
ปลาใหญ่กว่าจังเนี่ยจะได้มา
เดี๋ยวจะทอดในปลาดอกตัวนี้จักโล
ว่านขาดเก็บ
พี่ได้ห้าสิบ
ไม่ได้ขาดยังไงนอนนี่ขาดยังไง
ห้าสิบขีดได้ไหม
ขาดน้ำเอียง
สั่งเขาขับหมูสองแสนไม่สั่งที่นี่ว่าธรรมดา
สั่งผมนี่แล้ว
อันนี้ห้าสิบเลยตั้ม
มาเบิ่งแหม่มาเบิ่ง
เท่าไหร่น่ะเบิ่งน้ำกัน
เสียบเก้าเสียบเก้า
เออเอาขึ้นเอาขึ้นเลย
เสียบเก้า
ตัวอื่นนี่คือกันนี่แหละ
เอาผ่าสั่งมึงด้วยบัตร เออเอาผ่าเออสั่งมึงจักโลซ้ำเลย
ไป ไป ไปปวด
หาสองโล
ผ่าสองโลผ่าสองโล สิบสี่โลนั่นผ่าสองโล สิบสี่มัน
เอา เข้าใจกันแล้วเนาะมาเข้าบัตร
กระบะจักโล
สิบสี่
บ่กระบะนี่กระบะไม้เด้อันน้อยเด้
ว่าเขาก็สั่งมึงให้ก็ไม่เขาสั่งด้วยกันก็ผ่าไงสิบสี่ เขาเห็นเท่าไหร่มันสามสิบเก้าบาท
เออ
นี่เท่าไหร่สี่สิบเก้า
ก็หักสิบสี่ทีเดียวโลดหักทั้งผาทั้งอันนี้สิบสี่ทีเดียว
นั่นละ อย่างนี้ใครอยู่เนาะ
ตัวนี้หัวใหญ่
มันมาเสียเงี้ยก็
เดี๋ยวเต็มยอดเลย
น้ำหน่อยโพดบ่บ่หน่อยหรอกมั้ง
บ่หน่อยบ่หน่อยพอดีเลยโอ้ยเขียนร่วมกันทีเดียวที่หาทีเดียวมันยังมาทับผล
นี่ตัวที่สอง
ร่วมปลาเราครับบวกเขาเพิ่มมาทีเดียวนั่นเขาบินอย่างนั้นเลย
โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้ก็หักทีเดียวเลยรวมมันนั่นน่ะสิบสี่โลน่ะ
แล้วก็บินขึ้นมาแล้ว
แม่นอันนั้นมันขวางเด้อข้างล่างอันเงียงมันขวางหรือมันหยังขวางกันนะวางลงครับวางลงค่อยๆเฮ็ดค่อยๆมันยังหลุด
สร้างดิจิตอลซื้อตัวเป็นไปฮอดเจ้าของไปสร้างตัวตายก็ขาดนี่มันแหงมันล้มบ่
เป็นอย่างว่าร่วมอมตมมันเต็มอมน้ำไปก็ที่อยากมันก็เออมันใช่อยู่ได้เงาไปตรงนั้นอยู่ว่า
เป็นฉลามเลยเอาเอาเอา
เขาก็โจมดีมันใช่ไปเขาไปชอบ
อนุบาลก็ดีนะ
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้
ใหญ่แค่ตาเดียวอยู่แล้ว
ห้าสิบกว่าหกสิบ
ว่าจอดไฟแดงก็บ่ได้
เขาบอกว่าแขกฟ้าให้เราก็เขาว่าเราแขกไปเลี้ยง
เป็นน้ำพัง
ยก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 
โอ้ยเป็นไงไป
เอาอีกนะเอาอีกนะตั้งใจกัน
ใช่ตัวนี้นะเอาด้วยกัน
จังไหนมาทุ่มลงเสร็จไหมคนนี้
คุณจะไปท้ายคุณเครื่องรถเขาไปเอาขึ้นได้รถแล้ว
เอ
หกสิบ
ห้าสิบหกสิบโลแล้ว
มันรอก็บอกรอตัวหนึ่งไม่ไป
เท่าไรทางพุ่น
สิบสิบสิบเงินติ
สิบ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 อันนี้สิบ
สิบ
สิบเป็นหกสิบโล
สิบก็เป็นหกสิบ
หกสิบเอาขึ้นไปหกสิบตัวที่สองหกสิบ
เอา
จริงๆแขหมอเป็นตัวสำนีไปนี่
เอาไป ไป
มันก็สูสีล่ะปลามันอยู่ราวๆห้าสิบโลนี่ล่ะปลาแต่ละตัว
ปลาปล่อยหลุมแล้วกัน เราตัวได้
โอ้งามบางนี่บ่มีบอดซ้ำเลย
ห้าสิบหกสิบโล
บ่มีบอดซ้ำเลยมื้อนี้
ตัวนี้งาม
หมู่บ้านเนี่ยมัน
ตัวนั้นก็หัวโป
ประกำตายเนาะ
อ่า
หัวผสมโป
ตัวซ้ำนี่บ่ อยู่หนองสามเหลี่ยมไหม
ฮะ ช่วย
คือว่าสี่สิบกว่าพุ่น
นั่นนั่นแหละเขาก็บ่เห็นเนาะ
คือบ่เห็นน้ำเขาเขาว่ามันน่ะ
เพราะว่า
ละเก้าโล
น้องท่านขึ้นมาแล้วพองมันอยู่หาตัวคนไหนเนี่ย
บ่ถึงบ่ใหญ่ปานนี้ดอกผมว่า
มีอีกแล้วมั้งหรอ
คุณแพ้ไปแล้วที่พวกกัน
อยู่ เราเห็น นั่นเด็ดแปดสิบห้าโลหุ่นเนาะ
ว่า ว่าหาพ่อแหวันใจเอาแห
ย่านนั้นบ่ถึก
ธรรมดา
เอออย่าแต่มันบ่ถือก่อน
มันถึงละเริงอะไรที
ถ้าถือบ่ละสาม
เอาสองหมื่นให้ละเด็ดสี่หมื่นเนี่ย
อ่า
ก็ตามโทรมาหาว่าให้พ่อไปแล้วสี่หมื่น
ผมไม่ได้เอาผมเนี่ยสัญญากันมาหาผม
เอากัน
กันผม
ผมก็ให้สี่หมื่นบาทนี้
มามาจ้าง
ผมก็สิลงแหบาทนี้เจ้าก็เอาสี่หมื่นกับก้างเขาสู่บอกก็ซื้อหมื่นหนึ่งก็ได้กำไรหมื่นหนึ่ง
จ้างสูบนี่บ่เอาแล้ว
อันเดียวนี้ก็บ่กล้าเอาดอกมีแต่ปลาบึก
ว่าไม่ได้สูบน้ำผมก็จับไปเลยแหนี่มา
ซื้อเอาก็เบิด
ไอ้พวกว่ามีปลาบึกประกาศซื้อได้ละตามบ่อนี่ก็ได้สองมือ
สองหมื่นกว่าบาทนึงต้น
เทียมงานนี่เดี๋ยวนี้ว่าแต่ว่าสูบปลาลงแหลงแหลงแหมาได้เดี๋ยวนี้จัดแหเดี๋ยวนี้เทียมงานบวชมา
โอ้ยคันแม่นให้ลงเหียนผมซื้อแล้ว
เออ
มาการไปว่านนี่เขาได้สองพัน
อันนี้ใส่สูบน้ำ
ดู
มานะ
บ่ซื้อแล้ว
น้ำเนี่ยปัญหาดูน้ำเนี่ย
เรื่องม้วน เขาได้สองพันสองพันบวชอีกแล้วเราไม่ไม่ได้กระถิ่น
โอ้ยได้สองพันกับเบิ่งในมีสามสิบเจ็ดคนหนึ่งคันเต็ม
เอามันมันยังไง
หาคนเฮ็ดจังไดอ่ะ
ลองมือกันแล้ววะเจ๊
เออ
ไม่ละลายแล้วมันตรงไหม
ไปไปคนนึง
พี่กายเขาถึงบ่เบิด
เอามาแล้ว
บ่เบิดแล้วพี่กายผมถึงเก้าคนหนึ่ง
ตามมาตาม
ตามเออ
บ่ตามขยับ
บ่เราหลอดอยู่ดอก
เอาเลยใส่ลูกหน่อยทีเดียวนี่
ลูกก็ยังมันเซ
โอ้มันหนักปานนั้นติดนปลา
ไม่นักแล้วเนาะมันนักเลย
อันหาสิบโลบ่ใส่เบอร์สูตรมันก็บ่ขึ้นเร็ว
อันนี้
ว่าออกมาใส่ทางนี้เราขึ้น
หายมา
นอนเลี้ยงกัน
อ่า
ห้าสิบห้า
หายมา
หาที่หาเอาตัวนี้หาที่หา
ไปจอดอยู่ไฟแดง
เอ้า
เอาตัวขึ้น
อยู่ยุบพอปลาปูปลา
โอ้เลย
คนคนจะเห็นว่าเป็นหยัง
เขา
ปล่อยปล่อยค่ะ ตัวนี้ค่ะ บัวพอเป็นใส่ออกซิเจนใส่ออกซิเจน
นี่เอาไปรุ่นไปเลยน้ำมันเรื่องเขาเจ้าอยู่น่ะ
ใส่ออกซิเจนในทางข้างล่าง
ตัวนี้ก็เป็นซ่องหลังเลิกๆว่ะถึงเมื่อวานบ่
ว่าจะไปอนุบาลของเขานี่ไหน
ปล่อยลงเลย
อนุบาลข้าวหนึ่งเราก็ปล่อยนั่นดอก
ว่ามันจังว่า
เพราะตอนมีอัน ไอ้ยาทาแผลมันบ่
โอ้ยมันเป็นหยัง
บ่คันคันอยากให้ดีเอาเอายาทาแผลมันก่อน
ตัวนี้มีอาการแล้วนี่
แม่น ก่อนสิปล่อยนะเอาอันนั่นจิ้มไปทางพุ่นจักอันก็ได้ตัว
โอ้ยมันเป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังดอกถ้าพูดถึงว่านะ
เจ้าปลากระโห
เราก็บอกไม่ยอมหัวหน้าหัวหน้าสองเขาไปลากก็ที่เนี่ยบอกทุกคนเขาไปยัง
นี่เตะรถเจ้าแตกเด้
ฮะ
เตะกับพารถแตก
พอเมื่อเช้าก็ว่าหัวหน้ามันว่าน้องเขาปลาหกลาก็ตัวมาก
รับซื้อปลาบึกทั่วราชอาณาจักร คันโลละยี่สิบว่าซั่นว่า ไปเอาฮอดหม้อง อันนี้มาซื้อโลแปดสิบ สิลากเบิ่งอีกบ่นี่
ผมนี่ครับผมนี่ครับ
เบิดล่ะ
ไม่เท่าเห็นที่ตัว
ที่โตก็ได้ที่โต
ไม่เท่าเห็นที่ตัวเคยมีที่ตัว ที่ทำไมล่ะ อันนี้เด็ดอันเดียวกัน
กินออกซิเจนลงไปเลย
เอาไปควายน้องยา
โอ้ตัวนี้ไหม ให้ซะไปยัง
ฮะ เอาเอาเบิด
เอาไหม เอาไปเทลงหั่นละเอาไปส่งให้พร้อมนี่ดีปานใดนี่
อ๋อตัวนี้นะ
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่เลยนี่
เป็นยังไงก็
เนี่ยหามันให้เรา
ทำทุ่งทำนั่นเด็กกำไรเพิ่น
สิบสอง
บ่ได้เล่นตำเล่น
ตามตามไป
นั่งดีๆนะหนังติกนี่เขาเด้
เออ
บ่ไปหยังคือลมไหล
มีดคู่บัดนี้
เมีย
มีด
นั่นน่ะ
มีดคู่บัดนี้
เออใครเนี่ย
สิบสามสิบสาม
หกสิบสาม
หกสิบสาม
ใหญ่ก็มู
พอฟังเนี่ย
เอาหางมาถึงไงหรอครับพี่
ตัวตาบอด
หางไป
ตัวตาบอดมัน
เอาก่อนนะ
บุญว่ามันทะลุออกไป
ค่อยๆค่อยๆค่อย
แสดงว่าบ่บ่บ่เคยไปอยู่อันอันประมงตัวนี่เลย
ตามันบอด
ตัวตาบอดบ่เห็นคนเอาไปกินแล้ว
ไม่บุญมันทะลุออกไปได้เงี้ยไม่ตาบุญมัน
บอดได้
เป็นคือว่าปล่อยขึ้น
แต่บ่เห็นไปข้างในหุ่น
เพิ่นมาปล่อย
เออ
เอาขึ้นแต่แรก
ดูสิทางแล้วมันไปขึ้นอยู่ความหมายนั่นน่ะแต่มันไปใช่แล้ว เอาหางมันก็ไปตีบนหลังอยู่กัน
ฮะ
มันต้องเป็นจังซี่
มันต้องเป็น มันต้องเป็นมันเป็นปานเป็นจุดมันซื่อ
มีปานคือปานตอนตายบ่
ที่
เขาจะ